คนละเป็ก อี พี นี้นะครับเราก็ยังคงเพลิดเพลินกับวิวบรรยากาศดีๆของจังหวัดสงขลาเมืองสองทะเลกับเรื่องราวที่กำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆกับแขกรับเชิญสุดพิเศษสามหนุ่มสามมุมผู้กุมความลับของกันและกันท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบายๆของจังหวัดสงขลาจะสามารถลดความร้อนแรงของทั้งสี่คนพี่น้องได้หรือไม่เดี๋ยวได้รู้กัน
อยากจะคบพี่ไหม
เอาเรื่องจริงไหม ตอนแรกไม่ถูกชะตาเลย
อ่า
พี่ก็คือเอมี่นี่ก็คือถือว่าเป็นน้องพี่เลย
น้องรักเลย
เอาแล้วทำไมพี่ถึงจะไปเอาแม่เขาไป โทรมาบอกเอ้ยแมรี่เขาสวยนะ
อ้าวมามโอเค
เออ
ไม่ you so beautiful
เด็กบอสตัน
ทำไมพี่ไม่เรียกแม่เพราะเผื่อไว้อนาคตเผื่อ
มึงไอ้เหี้ยไปพี่ก็ห้าสิบแล้วนะปีเนี้ย
เออห้าสิบแล้วทำไมพี่ยังไม่หยุดอ่ะเพราะอะไร
เอาไอ้เหี้ยนี่ เตอร์เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเขาจะบอกว่าเขาจะเอาตามพี่หมดเพราะว่าพี่เลือกมาแล้วมันไม่ต้องเลือก
ใช่ ใช่คือคัดมาแล้วไงเราจะไม่ต้องไปคัดเอง
สมมติว่าถ้าเป็นสเปคจะต้องเป็นแบบไหนที่แบบถูกใจเลย
ไม่มีมึงจะเลอะเทอะไปนะจินนะ ตบก็แล้วเตะก็แล้ว
ก็เดี๋ยวนี้ฟังแล้ว
จะมีอีกไหม
อืมอะไร กูว่าเดี๋ยวมึงจะต้องโดนลุมแล้ว
วันนั้น ซีมันนั่งกินเหล้าที่บ้านพี่พี่ปูนั่งอยู่ข้างนี้ไอซีนั่งอยู่ข้างนี้พี่ผมว่าเพลงเสมอแม่งต้องร้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะพี่ปูก็บอกว่าปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ทุกคนรอบข้างสะกิดหมดเลยว่ามึงไปสอนพี่ปู
เออไอซีสอนไอ้สัตว์
ผมไม่ได้สอน
พี่กบก็ยืนอยู่โอ้โห
ไอ้ยี่นี่ก็ คิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนะพี่ปูว่าไอ้สัตว์
สุขทันทีที่เที่ยวไทยกับพี่เป๊กสัญชัยในคนละเป็ก
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้องอยู่นี่
พาสปอร์ตกระเป๋าอยู่ ไหนอะ
ทิป Travel Sure จากทิพยประกันภัยคุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
สวัสดีแฟนๆรายการคนละเป็กทุกๆคนนะครับเรามีคอนเสิร์ตดีๆขึ้นมาอีกคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับเป็นคอนเสิร์ต private exclusive มากๆของพี่หนุ่ยอำพลจะเกิดขึ้นวันที่ สิบห้า มิถุนายนบัตรราคา ห้าพันห้าร้อย บาทฟรีเครื่องดื่มอาหารทุกอย่างตลอดงานนะครับจัดที่ S Park รังสิตนะครับโรงแรมอยู่ตรงคลองหลวงไม่ไกลมากนะครับเลยดอนเมืองไปนิดเดียวแขกรับเชิญก็จะมีพี่บิลลี่โอแกนนะครับแล้วก็พี่ตั้มสมประสงค์ exclusive แน่นอนคอนเสิร์ตเลิกแล้วศิลปินไม่กลับเดี๋ยวลงมานั่งจอยด้วยกัน อยากเชิญแฟนๆคนละเป็กไปร่วมงานนี้กันนะครับจะได้เจอพวกพวกเราทุกๆคนที่อยู่ในคนละเป็กที่เห็นเห็นมานะครับจองบัตรได้ที่นี่นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทฟรีอาหารเครื่องดื่มทุกๆคนเต็มที่ private zone เจอกัน พวกเรารู้จักกันตอนไหนไอ้
ผมรู้จักพี่เพราะเพราะต้าตอนนั้นผมมาเที่ยวกับต้ากับธัญญากับแก๊งเขานั่นแหละ แล้วก็เขาก็ไปพาไปเจอพี่เป็ก
เตอร์อยู่โคเซ่ด้วยเปล่า
อยู่ผมอยู่โคเซ่
ซีอยู่เปล่า
รุ่นแรกเลย
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เที่ยวโคเซ่
ผมโคเซ่รุ่นบุกเบิกเลย
บุกเบิกเลยป่ะ
ใช่บุกเบิกเลย
ไอ้เหี้ยนั่นยี่สิบปีแล้วนะเอาแล้วซีมาตอนไหนอ่ะ
ผมมารู้จักพี่เป๊กจริงๆอะตอนผมแต่งงานแล้วก่อนหน้านั้นน่ะผมไม่ได้สนิทกับพี่เป๊ก แต่ว่าก็คือรู้จักอะไรเงี้ยแต่เมียผมจะสนิทกับพี่ก็พูดพูดให้ผมฟังเฉยๆผมว่าผมก็เหมือนคนทั่วไปที่แบบไม่รู้ว่าพี่เป๊ก feel ไหนไง เออไปเฮียเดี๋ยวเข้าไปโดนตบขึ้นมาหรืออะไรไงเราก็ไม่รู้ไง
ในงานแต่งงานซีตบใครสักคนหนึ่งจำได้
ถีบถีบไอ้เหี้ยน้ำไงพี่ไปถีบไอ้น้ำตกน้ำไง
นี่คือสะพาน ตินขวามือนั่นคือเมืองสงขลาละ
นี่เมื่อก่อนเด็กๆนี่ผมกั้นหายใจกันนะพี่
ข้ามตรงนี้
ไม่ใช่สมุทรปราการ
ไม่ใช่บางกงนะเว้ย
ผมก็เล่นเหมือนกันนะ
และในวันนี้นะครับพี่เป๊กจะพาทุกคนไปดูอีกมุมที่มีเสน่ห์ของจังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นอีกสถานที่ที่ใครมาแล้วจะต้องได้เก็บภาพสวยๆกลับไปอวดเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับเพราะที่นี่คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้ครับกับสะพานคอนกรีตที่ยาวที่สุดในประเทศไทยสะพานติณสูลานนท์หรือที่คนท้องถิ่นมักจะเรียกสั้นๆว่าสะพานตินนั่นเองครับสะพานตินแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกด้านการคมนาคมด้วยรถยนต์เพราะในสมัยก่อนนะครับชาวบ้านต้องสัญจรไปมาระหว่างอำเภอโดยการรอข้ามแพขนานยนต์เพียงอย่างเดียวจึงใช้เวลานานครับสะพานติณสูลานนท์แห่งนี้นะครับจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเส้นทางสัญจรเชื่อมดินแดนระหว่างสงขลาคือบ้านเขาเขียวอำเภอสิงหนครกับฝั่งเกาะยอคือบ้านน้ำกระจายอำเภอเมืองสงขลาโดยสะพานแห่งนี้นะครับมีความยาวถึง สองพันหกร้อยสี่สิบ เมตรและสำหรับที่นี่นะครับตลอดริมฝั่งสองข้างทางของสะพานแห่งนี้โดดเด่นแล้วก็เต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติอันสวยงามของท้องทะเลโอบล้อมด้วยวิวภูเขาและก็วิถีชีวิตของชาวประมงให้ผู้ที่สัญจรไปมานะครับได้มาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่มีเสน่ห์บนสะพานแห่งนี้ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่สามารถมาเก็บภาพสวยๆแล้วก็ถูกใจสายถ่ายภาพแน่นอนครับ
เมื่อก่อนผมมาเรียนรอดอผมต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากหาดใหญ่แล้วมาสงขลาเนี่ย
พี่นี่ก็ รถนั่งแพนี่คือยาวมากเลยนะกว่าจะถึงฝั่งเนี้ย
สมัยก่อนเนี่ยนะสงขลาเนี่ยจะไปนครเนี่ยต้องผ่านเกาะยอใช่ไหม
ครับ
มันจะต้องมีแพเรือข้าม
หมายถึงให้รถขึ้นไปบนแพแล้วก็ข้ามไป
แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นลำบากมากเลย พอมีสะพานตินเนี่ยสะพานปะป๋าปะเปมเนี่ย คนสงขลาเขาก็เดินทาง
ได้สะดวก
เนี่ยสะดวกมาก
เที่ยวแลนด์มาร์คของจังหวัดสงขลากันไปแล้วนะครับขยับเข้ามาเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ unseen กันบ้างครับนั่นก็คือเขาคูหาแห่งนี้นั่นเองครับเขาคูหาแห่งนี้นะครับก่อนที่จะมาเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่อย่างโดดเด่นแบบนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย บริเวณที่แห่งนี้นะครับทำสัมปทานเหมืองหิน แล้วก็มีการระเบิดภูเขาด้วยครับ เลยทำให้ภูเขามีรูปร่างแปลกตาจนเกิดเป็นเอกลักษณ์ของภูเขาแห่งนี้ เมื่อมาถึงก็สามารถเดินเท้าขึ้นไปด้านบนได้ เพียงแค่ สิบห้า นาที ก็จะพบกับจุดชมวิวที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ ก็คือภาพของร่องภูเขาที่รายล้อมไปด้วยต้นสนและป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนกันครับ ที่นี่นะครับถือว่าเป็นสถานที่ที่ unseen ที่จัดได้ว่าไปเที่ยวง่าย เที่ยวสบาย และยังได้ชมวิวสวยๆที่อลังการงานสร้างแบบสุดๆไปเลยล่ะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงอินเดียกันแล้วนะครับ เพราะว่าเดินทางมาที่สงขลาครั้งนี้นะครับ พี่เป็กจะพาไปรู้จักกับสถานที่ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นทัชมาฮาลเมืองไทย สถานที่สุดอลังการแห่งนี้คือมัสยิดกลางดีนูนอิสลาม หรือมัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา ที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยมุสลิมในจังหวัดสงขลา และพวกที่รักการถ่ายภาพ เนื่องจากลักษณะของสถาปัตยกรรมที่สวยสง่างดงาม มีสระน้ำทอดยาวนะครับถึง สองร้อย เมตรกันเลยทีเดียวทำให้มัสยิดแห่งนี้ดูคล้ายกับทัชมาฮาลที่ประเทศอินเดียเลยจริงๆครับ และสำหรับไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็จะอยู่ในช่วงของพระอาทิตย์ตกดิน เมื่อมองขึ้นไปแล้วนะครับก็จะเห็นภาพแสงพระอาทิตย์ตกกระทบกับโครงสร้างของมัสยิดยามลับขอบฟ้า มีฉากหลังเป็นท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสี ใครที่ได้มานะครับก็จะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าสวยสด งดงาม ตระการตามากเลยทีเดียวครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราทั้งสี่คนเนี่ย สนิทกันมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ไล่เป็นตัวได้เลยนะเนี่ย ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามคือถ้าเตอร์เนี่ยกีตาร์ก็เป็นเพื่อนกับธัญญา
ใช่พี่จะเจอต้าก่อนของผมน่าจะประมาณสักสิบแปดปี
แล้วเป็นไง
ก็ดีพี่ดีตั้งแต่ตอนสิบแปดปีตอนตั้งแต่ปีแรก
ก่อนคบอยากอยากจะคบพี่ไหม
เอาเรื่องจริงไหม ตอนแรกไม่ถูกชะตาเลยเพราะดูแกเป็นแบบว่าทรงนั้นอ่ะก็ไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อ่า
ไม่จำเป็นแม่ก็ไปก็ได้มาเจอแต่พอมาเจอจริงๆอ่ะกลายเป็นไปไฟท์กับเมียเลยนะว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วหลังๆคือไม่ใช่แล้วมาเป็นน้องพี่เป็กเลยเพราะถ้าแกรักใครแล้วแกจะแบบให้ทุกอย่างแกคือคิดว่าเป็นน้องปุ๊บแกจะให้ทุกอย่างทุกอย่างจริงๆไม่ว่ามีปัญหาอะไรโทรกิ้งเดียวนี่คือโทรไปด่าก่อนนะมึงเอาอีกแล้วนะเนี่ยมึงเอาหาแต่เรื่องให้กูมึงคิดว่ากูว่างหรือไง แต่สุดท้ายก็ด่าเสร็จก็ช่วยช่วยแล้วช่วยแบบรู้เลยว่าช่วยจริงจังอ่ะนี่แหละพี่คือข้อที่ผมแม่งก็โคตรรักพี่
มันก็เหมือนกันยิ่งไอซีเนี่ยนะสนิทกับเอมี่ก่อนซีเวลาที่พี่ทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นมาวันเนี้ยเมื่อกี้ยังพูดกับซีเลยซีมึงอย่าเพิ่งลงรูปนะเดี๋ยววิวสวยอะไรสวยแล้วเอมี่
โกรธมี่โกรธ
โทรมาด่ากูทำไมไม่ชวนวะถามซีได้นะเอมี่นี่มัน
จริง
sensitive อะ
มันลง story ไปแล้วนะถ่ายทุกคนแล้วก็จบตัวเองสนุกมากเลยเธอ
ก็เวลาเขาอะมาอยู่กับพี่เขาก็ชอบทำแบบนี้กับผมไงเหมือนกันผมมาเหมือนพี่เตอร์เลย
เออเออ
ตอนแรกนะ ได้ยินเรื่องพี่เป็กมาเยอะมาก
เออใช่เหมือนกัน
แล้วเรื่องเนี่ยจะไปในทิศทางที่เอาขอโทษนะ คือเรื่องเหี้ยทั้งนั้นเลยมีแต่เรื่องอะไรเพราะฉะนั้นมีคำถามในใจว่าเฮ้ยทำไมทุกคนต้องคอยเกรงใจผู้ชายคนนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้รู้จักเขา
เออ เออ
แล้วผมอะก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบว่า กูก็ไม่จำเป็นต้องไปรู้จักเขาก็ได้เอออะไรเงี้ยจนกระทั่งว่าได้รู้จักก็ผ่านเนี่ยมีพ่อเตอร์มีเมียผมตอนที่ผมรู้สึกจริงๆเหมือนที่
เออเหมือนคิดเหมือนกัน
เหมือนที่พ่อพ่อเตอร์รู้สึกก็คืองานแต่งผมพี่เป็กเนี่ยงานแต่งนะบอกเลยว่าคนที่มาในงานวันนั้นนะเหล้าทุกขวด มาจากคุณเป็กสัญชัยทั้งหมด
ใช่
ทั้งทั้งที่ผมอะยังไม่ได้สนิทกับพี่เป็กเลยนะแล้วพี่เป็กอะเอาจริงๆนะผมอะยังแอบคิดเลยว่าโหพี่เป็กทำขนาดเนี้ยแล้วให้กับทุกคนอะ เอาจริงๆไม่ต้องทำก็ได้อะแต่ทำขนาดเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราเปิดใจก็ได้เรารู้สึกว่าเออเราลองลองทำความรู้จักกับพี่เป็กดูไหม ลองดูแล้วก็เริ่มเข้าไปกินเริ่มไปกินเหล้าด้วยกันเริ่มได้คุยกับพี่แล้วพี่เป็กเขาเป็นคนที่เขาไม่ได้แบบเวลาเขามีอะไรเขาจะสอนเรา แล้วแบบเขาจะโทรมาเลยพี่อ่ะฟังพี่นะให้ไปเตือนอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้นะพี่เป็นห่วง
เอมมี่กับพี่นี่เป็นพี่น้องกันที่รักกันมากนะมันก็จะคอยงอนพี่ร้องไห้ขี้มูกฟูมไฟ เวลาที่ เรื่องไร้สาระเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าพี่ไปเที่ยวกับใครหรืออะไรสักอย่างอ่ะแล้วเมียผมอ่ะร้องไห้คือจริงจังกลัวว่าเขาแบบรักน้อยกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าเนี่ยวันนี้พี่บอกว่าซีซีอย่าลงรูปนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเอมี่มันจะโทรว่าอีห่า
ทำไมไม่ชวน
มึงไม่ชวนกู
อืม
ทำไมไม่ให้กูบินมาด้วยมันลงมาแล้วชิบหายเดี๋ยวกูโดนแน่นอนเลย
ลง story วนอย่างนี้เลย
ให้ลงรูปลงลงเป็นวิดีโอ
ใช่
เออไปดู
พี่ก็คือเอมี่นี่ก็คือถือว่าเป็นน้องพี่เลย
น้องรักเลย
อ้าวแล้วทำไมพี่ถึงจะไปเอาแม่เขาไป
เพราะแม่เขาสวยกว่าเขา แล้วรุ่นได้กันด้วยพอดีเลย ไอสัตว์
นี่พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นเอาถามเขาสิ
คือแม่เอมี่เนี่ยแมรี่เนี่ยกับเอมี่เนี่ย
อ้วนจริงเลยเว้ย
ทำไมพี่ไม่เรียกแม่เพราะเผื่อไว้อนาคตเผื่อ
มึงก็เหี้ยไป
ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่จริงๆอ่ะแม่งเอ้ย
ไม่คือ เอมี่กับแม่เนี่ยเขานิสัยเหมือนกันแล้วเอมี่มันน้องพี่แม่ก็แม่แต่ว่า
แม่งสุด โทรมาบอกเอ้ยแมรี่เขาสวยนะ
เอ้ามาโอเค
เออ
ไม่ you so beautiful
เด็กบอสตัน เออ
ไม่หรอกคือเราก็เห็นแม่เอมี่เขาสวยเป็นผู้หญิงที่สวยน่ารักแล้วก็นิสัยเหมือนเอมี่เลยเราก็ชอบอีก
อ่า
เอมี่เราทำให้ได้เป็นน้องเรา
อ่า
เมียน้องกูอีกเอาแม่ดีกว่า
กว่า เออ
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย
แม่ดีกว่า
แต่เขาดูแล take care จริงแล้วก็แม้กระทั่งว่าเควินก็พี่เป๊กก็ดูแลอัน
จริง
เรา
นี้ขำๆนะแต่ว่าขำๆแต่ให้
อันนี้ขำๆเราเราเรารักครอบครัวของเอมี่
พูดพูด
แล้วทำจริงถ้าสมมติว่าให้จริงๆนะเอาไหม
เอา
เอา
พี่ถึงบอกว่าคนละเป็กเนี่ยมันจะอาจจะมี เหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วพี่ก็ห้าสิบแล้วนะปีนี้คือ
เออห้าสิบแล้วทำไมพี่ยังไม่หยุดอ่ะเพราะอะไร
เอาไอ้เหี้ยนี่ มึงจะเล่นต่อใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
ไม่แต่เขาเป็นพี่ใหญ่เรา
ไม่หรอก
เอาพี่ใหญ่
ไงพ่อถูกไหมก็คืออำเขาอ่ะเออเขาเป็นพี่ใหญ่เราผมนั่งอยู่รายการพี่เนี่ยเหมือนผมนั่งอยู่ในรายการโหนกระแสแล้วพี่จะมีลูกคงลูกค้าอะไรเยอะแยะไปหมดอะไรนักหนาวะเนี่ยดูดิ
คือเขาคือไอดอลเรา
กับเพื่อนพี่น้องทั้งหมดโถโถ
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
Ocean Light Moon
อ่ะพี่พี่พี่แนะนำให้นะ
นั่นคืออะไร
อันนี้เป็นซอสใช่ไหมพี่
ซอสพ่อ
รู้ทั้งรู้ว่าเขาจะด่า
อันนี้ไลท์
เออ
เออไอสัตว์หัวเราะอะไรไลท์เนี่ยเป็นคนสนุกสนานเฮฮา
บอกคนเบา
ซอคอหน่อย อื
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหอมอ่ะพี่เฮ้ยผมชอบกลิ่นสาบอะ
มใช้ได้อะใช้ได้ใช้ได้
ไลท์ไลท์
อืมเฮ้ยชอบกลิ่นนี้อ่ะ
และอันนี้อะไรนะ
อุ้ย
ไลท์ไลท์
นี่อะไร
ก็ดีนะ
โอเชียนเตอร์อืมเตอร์เนี่ยเป็นคน
เฮ้ยพี่อันนี้
เฮ้ย
สดใส
ก็หอมนะ
หอมนะชอบเลยอ่ะ
มันเป็นแบบ
เฮ้ยหอมเลยอันนี้หอม
สดชื่นนะเนี้ย
หอมเลยอ่ะหอมเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่หอมมากอ่ะ
ผมเป็นคนชอบแบบกลิ่นแบบเย็นๆอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
ส่วนมูเนี่ยนะมึงกับกู
ถ้าฉีดแล้วเป็นไง
เฮ้ยพ่อ
ป้องเลย
อืม
พี่ขอกระดาษชู่หน่อยดิ
อื
โอ้ยพี่ถูหน่อยเถอะ
ม มูเนี่ย คือผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายลึกๆลับๆเหมือนกูอ่ะ
อ่าคนกลางคืนไงมูแล้วพระจันทร์
อ่า
พระจันทร์ก็อยู่กลางคืน
เป็นซีสดใสนู่นเนี่ยตรงไลท์
ลันลาให้หอมนะ
เตอร์เนี่ยตรง ocean เพราะมึง
ใช่ผมชอบอยู่ในทะเล
กว้างขวาง
ใช่ว่างขวาง
เอาไม่หมดเตอร์เนี่ยจะเล่าให้ฟังเตอร์เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเขาจะมีผู้หญิง
อ่า
อะไรก็แล้วแต่นะในสมัยก่อนเนี่ยไม่แต่งงานก็แล้วแต่
อ่า
เขาจะบอกว่าเขาจะเอาตามพี่หมดเพราะพี่เลือกมาแล้วมันไม่ต้องเลือก
ใช่ ใช่คือคัดมาแล้วไงเราจะไม่ต้องไปคัดเอง
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคือสมมติว่าสเปคที่เราชอบอะอย่างอ่ะอย่างผมผมชอบลูกครึ่งล่ะ
พี่ก็ลูกครึ่งไหมเมียพี่
พี่เฟกก็ชอบลูกครึ่ง
พี่ก็ไม่ได้จะลูกครึ่งหรอกโอเคลูกครึ่งใช่ตัดไว้ต้องเข้มเข้มไทยๆคมคมแต่ของพ่อผมไม่รู้
พี่กับซีถ้าเมียเนี่ยคือเหมือนกันแต่ว่าเออถ้าเกิดนั้นก็แตกต่างกันหน่อยแต่เตอร์เสือตรงกับกูหมดแล้วมึงไงดอกจีนเป็นไง
ชอบลูกครึ่ง เออของพี่จินผมอยากรู้ว่าสมมติว่าถ้าสเปคเราเราเราไม่ได้พูดถึงภรรยานะสมมติว่าถ้าเป็นสเปคจะต้องเป็นแบบไหนที่แบบถูกใจเลย
ไม่มี
มึงจะเลอะเทอะไปนะจินนะ มึงต้องมีแบบว่าขอบเขต
ไม่ใช่
ไม่มีสเปคเลยเหรอ
หน่อย
ไม่ก็ได้
มึงต้องตีกรอบหน่อยนะ
พี่ตีหรือเปล่าล่ะ
ตีตีคล้ายๆกระชังปลาเลยกูต้องตีไว้ห้าเมตร
ติ เมื่อเช้านี้กูตีกรรเชียงคนถามกูไหว้ท่าอะไรไอ้สัตว์ตีกรรเชียง
ถ้าไงพี่เหรอพี่ว่าไง
ตบก็แล้วเตะก็แล้ว
ก็เดี๋ยวนี้ฟังแล้ว
ยังไม่ฟังเลย
ฟังฟัง
ฟังมาผ่านไปแล้วอันนี้ผมอยู่ข้างพี่ชายโอเคแล้วตอนนี้โอเคมากจะมีอีกไหม
นี่เห็นไหมเนี่ย สันใจตลอด อืมอะไร มึงเนี่ยนะมึงเนี่ยนะกูว่าเดี๋ยวมึงจะต้องโดนลุมแล้ว
นี่ขอเล่าอีกเรื่อง ขอเล่าอีกเรื่องขอเล่าอีกเรื่องวันนั้น ซีมันนั่งกินเหล้าที่บ้านพี่พี่ปูนั่งอยู่ข้างนี้ไอซีนั่งอยู่ข้างนี้พี่ผมว่าเพลงเสมอแม่งต้องร้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ออกไปไปบอกพี่ปูบอกพี่
มึงไปบอกพี่ปูอ่ะ
มัน
ปู
มึงไปพูดพี่ปูอ่ะ
บอกว่ากูแต่มันไม่รู้ว่าพี่ปูอยู่ข้าง
มึงไปเอาเหรอ
จำไม่ได้
ๆไอ้เหี้ย
จำไม่ได้
แล้วมึงไปพูดกับเขาอ่ะ
วันนั้นผมอยู่ด้วย
แล้วผมถามว่าอันนี้ผมผมพูดจริงแล้วผมถามว่าถ้าคนรักกันจริงๆทำไมไม่ห้ามผมอ่ะ
พี่ไปทำไงอ่ะไม่รู้พี่ทำไงอ่ะ เออ
ไม่ใช่ก็พี่ปูก็บอกว่าเขาจะกินว่าปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เออเออ
ไม่พี่ก็ต้องห้ามผมเกิดพี่ปูก็ตบผมขึ้นมาทำยังไงอ่ะ
กูไม่รู้ไง คือ
วันนั้นผมก็ยืนอยู่ด้วยที่เคาน์เตอร์ทุกคนรอบข้างสะกิดหมดเลย
แล้วมึงไม่เห็นพี่
พี่แม่งต้องร้องอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
เห็นก็นั่งอยู่แต่ผมจำไม่ได้ว่าผมไปว่าผมไปพูดแบบนี้เมาโอ้โหพี่จินเมา
มึงเอาเพราะมึงเมาเลยอ่าอ่าอ่า
ไอ้เหี้ยพี่ปูโผล่หน้ามาไอ้จินไอ้ไอ้ซีแม่ง
ไม่ใช่พี่เรามวยแล้วเนี่ยพี่เสริมแล้วเนี่ย
กูจำไม่ได้กูจำไม่ได้
ผม ผมมานั่งอยู่กับเขา
กูจำได้เรื่องราว
ผมจำได้ว่าผมนั่งอยู่กับเขา
พี่ปูนั่งนั่งสุดทางตรงนั้น
นั่งอยู่ข้างๆอันนี้แหละนั่ง
อ่าตรงตรงตรงบาร์ตรงบาร์ก่อนออก
ตรงบาร์
มันมีสามที่นั่งมันมีสาม
อ่าอ่า
ผมนั่งอยู่กับเขานี่แหละผมจำอันนี้ได้แต่ผมจำไม่ได้ว่าอินมากกับเพลงพี่ปูแต่ผมจำไม่ได้ว่าไปพูดว่าพี่ผมว่าเสมอต้องร้องเพลงแบบนี้จนกระทั่งทุกคนน่ะมาเล่าให้ผมฟัง
ที่นั่ง ว่ามึงไปสอน
เออ
ผมไม่ได้สอน
ไอซี
สอนไอ้สัตว์
แต่ความแต่ความหมาย
ไอซี
กูฟังอยู่
หมายถึงว่าความหมายความหมายที่มึงพูดอ่ะคือเหมือนไปสอนพี่ปูทุกคนก็ตกใจตรงนั้นพี่กบก็ยืนอยู่โอ้โห
ซี อ่า เออ
ผมรู้สึกว่าอ้าวพี่แล้วทำไมพี่ไม่ไม่เตือนผมล่ะทำไมไม่ไม่พูดอะไร
กูเตือนไม่ได้เพราะมึงพูดดังมากเลย กูจะเตือนยังไงอะสะกิดก็ไม่ได้
ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลยตอนนั้นแหละ
ไม่แต่สุดท้ายแล้วพี่ปูเขาหัวเราะเขาขำเขาหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ดีไม่โดนตบไอ้เหี้ย
อีโคตรขำเลยวันนั้นน่ะ
เออ
อีพี่ปูนั่งอยู่นี่ไอ้สีนั่งพูดอยู่อย่างเงี้ยใกล้ชิดมากเลย
เขานั่งอยู่ข้างๆกันเลย
ตรงบาร์ก่อน
บาร์น่าใช่นั่งอยู่ข้างๆกันเลย
ซีปกติเป็นคนร้องเพลงเพราะอยู่แล้วไงไอ้ยี่นี่ก็ คิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนะพี่ปูว่าสายซาน
คือผมจำคลับคล้ายคลับคาว่าผมนั่งร้องเพลงจำไม่ได้แต่รู้ว่าพี่ปูก็มาคุยกับผมเลยผมก็นั่ง
ซีไม่เห็นว่าพี่ปูนั่งอยู่ตรงนั้น มึงเมาชิบหายแล้วไอ้ชิบหายพี่เป๊กผมว่าเออพี่มันต้องร้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ไม่ถ้า
พี่ปูนั่งอยู่
ผมก็เห็นพี่
คือพี่ขั้นอ่ะพี่ขั้นข้างอยู่
อ๋อพี่อยู่ตรงกลาง
คือมึงเห็นแต่มึงเดินไปเดินมามึงไม่รู้เรื่องหรอกไอ้สัตว์
ยืนอยู่ข้างพี่กบผมดูเนี่ยเอาเอาดูดูดู บอกเอาแล้วพี่ดิพี่พูด
ไม่แต่เขาสนุกกันไง
อย่างน้อยๆอ่ะคือพี่ๆน้องๆพวกเราเนี่ยรักกันอยู่แล้ว
ใช่
ไม่มี
นั่นแหละนั่งกันเต็ม
โอ้โหแต่มึงเอ้ย
ก็คือถ้าโดนกระทืบก็ตายอ่ะวันนั้นนะบอกเลย
คนละเป็กอ่ะมันเริ่มมาจาก เนี่ยกลุ่มเนี่ยที่มาคนละเป็กทุกๆ อี พี เนี่ย มันมาจากที่เดียวกันหมดเลยได้มารักกันถึงทุกวันนี้ไม่เคยมีอะไรที่ทำให้เรา
แตก
ไม่มีเลยพี่
ไม่มี
ไม่มีนะ
มันจะเจ๋งที่สุดคือเดี๋ยวเรารอจะรอ episode หนึ่งนะ episode หนึ่งที่ episode หนึ่งที่ reunion อะ reunion เอาแขกทุกคนมานั่งอยู่อะ
ถ้าเกิดเราเราเอาพี่ๆที่พี่ๆน้องๆที่เราออกคนละเป็กแล้วเขาก็ไม่ค่อยออกที่ไหนด้วยนะเอามารวมกันแล้วก็ทำอะไรสักอย่างเพื่อประโยชน์ต่อภาคใต้หรือว่าภาคอะไรก็แล้วแต่
เราก็จัดเป็นอัศจรรย์นั่งเลยอะพี่
แต่ถ้าผมเมาเมื่อไหร่พี่ต้องเตือนผม
ปกติกูเมาก่อนมึง
ก็เลยเตือนไม่ทันไง
กูเตือนมึงไม่ทันสักทีเพราะเตือนเตือนเตือนสิ พูดไม่ได้อะ
จะอ้วกจะอ้วกจะอ้วก
เมาแล้วพูดแบบ
เมาเมื่อไหร่อ่ะจำไว้เวลาเมาเมื่อไหร่ดูรอบข้างก่อน
แต่เชื่อไหมเวลามานั่งกินเหล้ากับพี่จินพี่เป็กพ่อเตอร์เนี่ยคือมันมันเป็นจุดเพิ่มพลังผม
เพราะเรา
มันเป็น
พี่น้องกันเราแบบไม่มีอะไร
ใช่
สีเข้าใจป่ะ
คือไม่ต้องเฟกไม่ต้องแบบเขาเรียกวางตัวหรืออะไรเลยคือเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันสนุก
เราพูดกันได้ทุกเรื่อง
ใช่
ทำไมพ่อเตอร์คะทำไมเป็นพ่อ
เหมือนเขาก็เป็นพ่อของทุกคนนะครับในกลุ่มคือเขา
ไม่เป็นพ่อกูด้วยแหละสัตว์
ก็เลยทุกคนเขาจะเรียกพ่อเตอร์
รู้อะไรครับ
ลูกเป็ก
อุ้ยแต่เป็นสายเลือดกันได้อยู่แล้วเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณครับฝากไปด้วยนะครับกับ อี พี นี้คนละเป็กนะครับขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเราทุกท่านโดยเฉพาะนะครับทิพยประกันภัยนะครับโดยเฉพาะการเดินทางของเราปลอดภัยเดินทางจากหาดใหญ่จะขับอะไรอย่างไรเขาดูแลทั้งหมดเลยประกันภัยรถยนต์ทิพพรีเมียมครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเรียกได้เลยไม่งั้นปลอดภัยมั่นใจสบายใจได้เลยนะครับขอบคุณครับ
อย่าลืมฉีดน้ำฟินแดกมาม่าแดกมันเอด้วยนะ
แล้วก็อย่าลืมล้อแม็กเรา
ล้อแม็กเรานี่นะไออาร์ตอยู่ไหนวะนี่
แบดเล่พี่
แบดเล่นี่คือแม็กตำนาน
เป็นล้อฟอร์ดครับ
นอกจากล้อแล้วก็ยังมี ดี ทู เป็นเบรก
ใช่ครับ
ช่วงล่างอีก
ชื่ออะไรนะ
ยูนิคาร์มอเตอร์สปอร์ตแล้วก็ เอ ดี เอส สี่คูณสี่ Story ครับ
ฝากร้านน้องชายด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
เจ๋งจริงนะทั้ง
สายออฟโรดนะฮะ
ทั้งเบรกทั้ง
ช่วงล่าง
สุขทันที
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ขอบคุณ
ที่เที่ยวไทยขอบคุณครับ
อ่ะตามธรรมเนียมมาหอมแก้มหน่อย
อ๋อคือคนละเป็กคือต้องหอมแก้ม
ใช่ต้องจูบ
เฮ้ยต้องจูบปากดีกว่า
อืม
พี่ผมเคยทำคดีจูบปากพี่มาแล้วนะ
รักพี่ชายที่สุด
รักนะ
รักที่สุด
กินแลกลิ้นเลยในสัตว์เนี่ย
คือประจำอืม
thank you นะ
โอ้โหพี่
มากครับ
เต็มใจมากรอเมื่อไหร่ว่าจะเป็นถึงคิวผม
ทุกคนเราผ่านอะไรกันมาเยอะทุกคนเลยทุกคนในคนละเป็กเนี่ย
ใช่
แล้วก็เริ่มมาจากก้อนเดียวกันหมดเลยคือ rpm
ทองหล่อเลยอ่ะตั้งแต่ทองหล่อเลย
ขอบคุณนะน้อง
ขอบคุณมากครับพี่เป็กครับ
มาชน
เชียร์
ไม่แก้
อันนี้ของผมอันนี้ของผมฝากไปด้วยครับ อี พี นี้คนละเป็กครับ
คนละเป็ก
อี พี นี้สนุก
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
สุขทันทีที่เที่ยวไทยครับ
สนุกทุก อี พี แต่ว่าต้องวนไปดูทุก อี พี
โดยเฉพาะ อี พี หนึ่ง
มึงก็ชมชม
ใช้เป็นเท่ากับออม
คือใช้ซื้อของเพื่อต่อยอด
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับคุณย่า
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความเสี่ยงยากจน